เอ๊ะวันนี้เราจะมาถ่ายอะไรให้ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมดูดีนะมีอะไรทำคลิปอะไรดีนะ ดูจอมปลวกกันก่อน จะเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำไหม เรามาดูตามมาดูกัน เป็นบรรยากาศ ชิวๆชนบทของสุโขทัยนะครับ สุโขทัยเขาจะขึ้นชื่อใบตองกล้วย ตัดขายถึงกรุงเทพนะครับ แต่ผมชอบนั้นมากกว่านะ ฝักไผ่กาหรือลิ้นฟ้าแหละ ของชอบอ่ะดูสวนกล้วยครับ อุ้ยดูต้น ไผ่กาเต็มเลย ขี่มอไซค์มาทำคลิปเลยเนี่ย ดีครับ วันนี้เราจะพามาดูเมนูพื้นบ้านตอนนี้ผมอยู่สุโขทัยเหมือนเดิมนะ ยังมาเที่ยวบ้านน้าอยู่ เมนูนั้นคืออะไรนะสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
น้าแนะนำเมนูหน่อย
ก็ เป็นเมนูพื้นบ้านเราเมนูโบราณเนาะเรียกไข่มดยำไข่มดครับเป็นไข่มดในดิน
อืม ไข่มด ไข่ อืม
นะฮะเป็นไข่มดจากธรรมชาติมดมด มดตัวเล็กๆไม่ใช่มดมีพิษมีอะไรนะครับ
อ๋อไม่ใช่มดแดงนะ
ไม่ใช่มดแดงไม่ใช่มดตะนอยไม่ใช่มดอะไร
อืม
มันเป็นมดชนิดหนึ่งนะตัวน้อยๆที่เขาอยู่ในปลวก
อืม
อ่าถ้าภาษาทางเหนือเขาจะเรียกว่าแมงมัน
แมงมัน
อ่าครับเรียกแมงมัน แต่ภาษาพื้นบ้านสุโขทัยก็เรียกไข่มดไข่มดเนี่ยไข่มดมันอยู่ในจอมปลวกนะครับ
ไข่มด แล้ววิธีทำทำไงอะนะ
ก็ วิธีทำเราไปขุดมาจากปลวกได้แล้วนะฮะเราก็มาซาวน้ำทำความสะอาดเลือกเลือกรากไม้เลือกอะไรเศษอะไรออกไปเสีย ล้างให้สะอาดให้เหลือแต่ไข่เขานะฮะ
อืม
เวลาเราจะทานเราก็ ส่วนมากถ้าคนโบราณเขาจะชอบดองดองกิน อ่า อ่า
อืม
นี่คือดองแล้วนะครับถ้าสดๆแล้วมันจะสีขาวแล้วมันจะเราจะเห็นเป้งเขาไข่เขาเนี่ยโตพอสมควร
ดองแล้ว อืม
นี่พอเรามาดองปุ๊บมันจะฝ่อมันจะยุบลงหน่อยมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ใส่อะไรมั่งอะครับ
ก็ก็ไม่มีอะไรมากครับใส่ก็คือว่าถ้าคนชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวหน่อยนึงหยอดน้ำปลาอ่าแล้วก็ซอยก็มีต้นหอมแดงเรานะแล้วก็พริกแจวพริกแจวสวนอะไรอย่างเงี้ยซอยใส่ถ้าคนชอบเผ็ดก็ใส่เยอะถ้าคนชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยก็แค่นี้เองครับ
แดง
วิธีรับประทานแล้วก็
รสชาติเป็นยังไงเนี่ย
ก็รสชาติก็
เดี๋ยวต้องลองชิมนะ
ต้องลองชิมครับอ่าก็อร่อยไปแบบนึงเนาะ
<laughs> ให้ผมลองชิมหน่อย นะนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมชิมให้ดู
อ่า ครับ
นี่ก็เป็น จะบอกว่าครั้งแรกก็ไม่เชิงนะครั้งที่สองที่ผมมาได้ชิมอันนี้ติดใจในรสชาติเดี๋ยวจะมาชิมให้เพื่อนๆดู ก็หอมดีนะครับ
อันนี้เราดองแล้วก็ไปอีกแบบนึง
อืม สุดยอดสุดยอดอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ ก็ หาหา
ต้องมีผักแห้งมีผักเคียง
หาหายาก
หายากหาหายาก
<laughs> โลเท่าไหร่อะนะ
ตอนนี้จะดูที่พันกว่าบาทครับ
โอ้
เมื่อก่อนๆนู้นก็โลละเจ็ดร้อยแปดร้อยก็มันจะตามหลักหายากหายากขึ้นก็แพงขึ้น
อืม ฤดูกาล อ๋อ
ถ้าว่าของมันออกมาเยอะ ถ้าเขาหากันได้เยอะหรือว่าปีไหนที่มันมีเยอะเขาก็ราคาก็ต่ำมันนิดนึงมันอยู่ที่คนหาเขา
อืม
ราคาไม่ตายตัวเนาะ
ครับผมอร่อยอร่อยมากเลยเพื่อนๆลองหาทานดูนะ
ราคาไม่ตายตัวครับคือมัน ครับมาลอง
ตามที่น้าก็บอกไว้เนี่ย ขออีกคำหนึ่งอร่อยมากเลย อืม เยี่ยมเลย
ครับ
เอาละสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเหมือนเดิมนะแล้วไงก็ขอบคุณน้ามากๆเลยนะครับ
ครับผมครับผมครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
ครับครับครับ